ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ก็มีโอกาสมาดูแปลงพริกอีกแปลงหนึ่งนะครับน่าจะเป็นแปลงที่3เนาะวันนี้ที่ดูนะครับวันนี้ก็สนใจฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับของคุณพี่เนี่ยต้องแนะนำชื่อคุณพี่ก่อน
ครับ ครับ
นะครับ
ผมชื่อประสิทธิ์รองเมืองครับ
บ้านอะไรครับ
บ้านหนองหินครับ
บ้านหนองหินอำเภอ
อำเภอโนนคูนครับ
จังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาดูแปลงของพี่เขานะครับพี่ปลูกพันธุ์อะไรครับที่เรามองเห็นเนี่ยฮะ
เลสซันเดอร์ครับ
เลซันเดอร์นะครับพื้นที่ประมาณ
ไม่ถึงไร่ครับ
ไม่ถึงไร่นะครับถ้าดูด้วยสายตาน่าจะอยู่ประมาณสัก3 งานเศษๆนะครับ ที่เห็นกันทั้งหมดแล้วนะครับแปลงนี้เก็บกี่ครั้งแล้วครับพี่คุณพี่
เก็บนี่ ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเมื่อวานนี้ครั้งแรกใช่ไหมฮะก็เห็นว่าได้ข่าวว่าแปลงนี้ได้ตั้ง
ครับ ครับ 1,700ครับ
1,700 กิโล
ครับ
นะครับกิโลเท่าไหร่ครับ
37 38 บาท
37 38 บาทนะครับเก็บพริก
ดิบครับ
ดิบนะครับที่นี่พี่น้องเกษตรกรจะเก็บพริกดิบกัน นะครับวันนี้ก็มีโอกาสดีที่เข้ามาเห็นนะครับถ้า37 38 บาทเนี่ยนะครับก็ได้หลายหมื่นนะฮะน่าจะเกินครึ่งแสน นะครับแต่ว่าพี่เขาไม่ยอมบอกว่าได้กี่แสน <laughs> นะครับเก็บครั้งแรกครับพื้นที่ไม่ถึง1 ไร่นะครับก็อยากถามพี่เขาว่าใช้ยายูนิไลท์กับพริกเนี่ยเป็นไงครับเวลาใช้ไปแล้ว
ก็ดีครับ
ดี
ครับ
นะครับต่อไปนี่ใช้เต็มชุดไหมครับแบบนี้
ก็รอบนี้น่าจะเต็มทั้งหมดเลยครับ
ฮะเห็นว่าพี่เขาบอกว่ายังใช้ไม่เต็มนะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี่เขาเรียกว่าอะไรฮะยังไม่รู้จักเนาะ
ครับยังไม่รู้จัก
นะครับเพราะนั้นพี่เขาบอกรอบนี้นะครับพอมันได้พริกเยอะๆเนี่ย นะครับก็อยากจะใช้เต็มสูตร
เต็มสูตรเลยครับ
นะครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์เสร็จนะครับเดี๋ยวจะให้คุณพี่เนี่ยไปดูแอปมุมหมอพืชของบริษัทแล้วก็จะจัดยาตามแอปมุมหมอพืชนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับหลังจากเราเก็บเกี่ยวแล้วเห็นพี่เขาบอกว่าอยากเก็บอีกสักครั้งสองครั้ง
ครับอีก2 ครั้งก็ได้ครับ
อีก2 ครั้งนะครับแต่ว่าไม่2
ครับ
ครั้งแล้วฮะ <laughs> ที่จริงถ้าพริกขนาดนี้นะครับมันสามารถที่จะ ยายูนิไลท์เนี่ยผมเคย ไปสัมภาษณ์พี่น้องเกษตรกรนะครับเก็บได้ถึง9 เดือนนะครับเก็บได้ถึง9 เดือน แล้วก็แปลงหนึ่งแปลงที่ผมไปสัมภาษณ์เนี่ยได้ถึง300,000 กว่าบาท นะครับก็นั่นแปลงเนี่ยนะครับมันเก็บได้นานนะครับแล้วพริกสวยด้วยนะครับพี่เขาถามว่าลักษณะใบแบบนี้ใช่ไหมฮะที่ถามนะครับว่าเราจะแก้ได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับที่เราเห็นลักษณะใบเหลืองๆแบบนี้นะครับหรือว่า ใบที่ขาดธาตุอาหารเนี่ยนะครับของยูนิไลฟ์เนี่ยเรามีธาตุอาหารเนี่ยครบชุดเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำ พี่เขานะครับแล้วก็ดูในแอปมุมหมอพืช นะครับเราจะได้มาส่งเสริมแปลงนี้ให้เก็บได้อีกหลายๆรอบนะครับ
ครับ
ไม่ใช่2 รอบหรอกครับในอีกจากหลายๆเดือน เนาะ
ดีเลยครับ
นะ <laughs> หลายๆเดือนนะครับเดี๋ยวแปลงนี้นะครับหลังจากสัมภาษณ์ก็ทำแปลงความสะอาดก่อน นะครับ ความสะอาดแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ด้วยโยมิกสูตร18 3ตัวนะครับโยนิกสูตร18 3ตัวเลยใส่สูตรเสมอ แล้วก็มาฉีดทางใบช่วย
ครับ
นะครับ มาฉีดเร่งเขาเรียกว่าเร่งดอกใช่ไหมครับเร่งดอกสะสมอาหารใหม่ นะครับ แล้วก็กำจัดเชื้อรา นะครับ เพราะว่าเชื้อราเนี่ยเวลาพี่น้องเกษตรกรเก็บปั๊บเนี่ยมือเราเนี่ยไปโดนทุกต้นเนี่ยเชื้อราจะถึงกันหมดเลย
ครับ
ถ้าเราไม่ฉีดปั๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมานะครับ พอใจไหมฮะเก็บครั้งแรกเนี่ยได้
พอใจครับ
โอ้โหได้เยอะนะครับ ก็หมู่บ้านนี้นะครับ ผมเข้าไปดูนะครับ ตั้งแต่เดือนที่แล้วมาเนี่ย รู้สึกพี่น้องเกษตรกรเริ่มมีเงินแล้ว <laughs> เพราะว่าปีนี้ราคาพริกดิบราคาดีนะครับ วันนี้ก็37 38 บาทแล้ว
ครับ
นะครับ เห็นว่ามีอยู่แปลงหนึ่งใช่ไหมฮะได้2 ตัน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะออกครั้งเดียวนะครับก็นั่นอยากฝากพี่น้องเกษตรกรไหมครับ เกี่ยวกับการใช้ยาของยูนิไลฟ์
คืออยากให้ หันมาใช้ยูนิไลท์ดูนะครับว่าผลผลิตมันได้เกินคาดนะครับ
ครับ วันนี้ก็อยากแนะนำพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ดูนะครับ พี่มีเบอร์โทรไหมบอกพี่น้องเกษตรกรหน่อยเกิดเขาจะโทรมา
เบอร์โทรมีครับ082ครับ
082
385
385
2991ครับ
2991 ครับ วันนี้ก็ ขอบคุณพี่มากนะครับ ที่ พามาดูแปลงพริกนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณครับผม ครับสวัสดีครับ